คำตอบที่ดีที่สุดเริ่มต้นแล้วสำเร็จแน่นอนครับ
ได้ความรู้ทุกช่วงนะสำคัญหมดเลยตั้งแต่แรกจนจบ
ไม่ต้องลองผิดครับเพราะว่าต้นทุนของการลองผิดมันค่อนข้างสูงครับ
มีเคสเข้าถึงง่ายกว่าทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน
ให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลาสอนให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบขั้นตอนเป็นคอร์สที่ดีมาก
อาจารย์น่ารักใจดีมากๆครับผมสอนเข้าใจง่ายรู้เรื่องสุดๆเลยครับ
ลงคอร์สนี้ช่วยเพิ่มความรู้อยากให้มาเรียนเพราะว่าการเรียนมีประโยชน์ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
คิดว่าเรามีความรู้พอแล้วแต่ทีนี้คือมันอีกเยอะเลยครับการที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์ถ้าไม่รู้คือผมว่าไม่รอดลงทุนไปก็เจ๊งครับ
มาโรงเรียนเพื่อที่จะขยายแฟรนไชส์จากที่เราประสบความสำเร็จในพื้นที่ของเราแล้วก็จะต่อยอดให้ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ พื้นที่ได้ครับ
ทุกธุรกิจทำแฟรนไชส์ได้หมด เพราะเขาก็อยากทำต้นน้ำไปถึงปลายน้ำ ถ้าเราจะเก็บจากค่า loyalty marketing ต้องทำไง เราต้อง track ให้ได้ว่ายอดขายเขาเท่าไหร่